วันนี้จะลำบากหน่อยนะครับผม
ลำบากหน่อยนะครับ
แหมหนีอุตส่าห์หนีรถติด
ของจะแดงของจะแดง
ดูของอีแดงนี่
แดงอ๋อ แดง โอ
โอ้ย
้ยเหี้ย
เหี้ยหลุมเบลอเลย
มาติดหล่นไหมเนี่ย
ไม่ล้น โหตูดกูชาเลยอ่ะ
ก็สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง FishJung ครับ วันนี้ผมมากับพี่ทอมครับพี่ทอม
สวัสดีครับผม วันนี้เราก็มาชมนะครับแหฝรั่ง9ศอกแล้วก็5ศอกหรือแหจิ๋วนะครับวันนี้เรามา3ตัวเลยครับผม
ผมมา3ตัวเลยก็จะสำรวจหมายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นวาคลองตะไคร้นะครับคลองตะไคร้บางบัวทองนะครับ นนทบุรีนะครับก็เดี๋ยวมาชมผลงานกันได้เลยนะครับ
ได้ไหวเลย
ไม่ไหวก็เลย
ขอหน่อยนะครับ
นี่มีบนบันสันกล่าว
<laughs>
<laughs> เอาเลย
หัวแหไม่แตกกู
โอ้ยได้อยู่แตกอยู่ แต่สุดเชือกแล้ว สุดเชือกใช่ไหม
น้ำตื้นอ่ะ
น้ำตื้นหน่อยดิ ควรอะไรลูกปลากันบ้างเนี่ย เต็มแหเลยไอ้เหี้ย
ปล่อยเด้อ มันต้องปล่อยใช่ไหมขึ้นมาดูกันนะ
ขึ้นไปดู ทำไมทำได้เยอะผมไม่ได้นิดเดียวนะ
นี่นะครับท่านผู้ชม
เต็มแหเลยไอ้เหี้ยลูกปลา
ปลาแก้วมาเลยฮะ
กินได้เนี่ยพี่
กินได้ไหมลุง
ปลากระจกใส่เกลืออร่อยนะ
เอาไหมอ่ะ
ไม่เอาเลย
เอาป่ะ
ใส่เกลืออร่อยนะปลากระจกอ่ะ
โอ้โห
เยอะเกิน
ไม่น่าเยอะฮะมันเข้ามาจากไหนฮะ วันนั้นลากเอาไม้ลากอ่ะได้100 กว่าโล
โอ้โห อันนี้ปล่อยครับตัวเล็ก
สลับไหม
เฮ้ยได้เว้ย <laughs> มีตัวเหรอ
ลูกปลานะครับ
ปลาอะไรพี่ทอมพนินปะ
อันนี้
เอา เฮ้ย ปลาตองด้วย ปลาตอง
นึกเปลี่ยนแหก่อน
แล้วก็ปลานิลครับโอ้ไอ้กำลังเฟี้ยว
แห 5 ศอกนะครับผม ตอนนี้เราก็เจอหมายเล็กลงนะครับเราจะใช้แหจิ๋วแล้ว
อันนี้ กี้พี่ทอมไปหว่านมาใช้5 ศอกนะครับเปลี่ยนเป็นแหจิ๋วนะครับ ดีทางคลองเริ่มแคบลงแคบลงครับ ใช่ไหมผม เอา
ตัวเล็กเราไม่เอานะครับปล่อย
แนวตัวเล็กปล่อย ตองเอา
เอาไหม
เอาที หายาก
โอ้วันตุบเลย
คนต่ำแน่นไหม
แน่น ในตัวนี้ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่
อ้าว ถุงมันเล็กไป
ปล่อย
อ่ะ
สำหรับลูกปลานะครับเราไม่เอานะครับเราปล่อยหมด
ปล่อย นะครับ
นี่ก็พอกินแล้วครับผม
ไม่ยอม เลี้ยงไว้ป่ะพี่ทอม
ดึงทันไหม
โอ้โห ปลาอะไรนะพี่ยอมปลาสร้อยเหรอ
เอาก็เอาหมด
เอา ใหญ่
นี่แหจิ๋วนะครับผม เหมือนปลา
เอา
กระบอก
มาทำปลาสร้อยหน่อยสวยไหม ปลาสร้อย ใกล้ๆ
เปิดหลังท้ายเบาะ
เปิดหลังเถอะ
รับเครื่อง เปิด เองเอาปลาใส่เลย แล้วก็ย้ายพวกนี้ ด้านข้างตั้งไว้
ตั้งไว้ไม่โดน
มันจะได้ไม่คาว อ่ะ ดูข้างนอกแล้ว
ตอนนี้
ปลานี่จะมัน
โอ้โหแมนด้วยนะ
มาแล้วครับ เต็มแหเลยครับผม
เอาเลี้ยงไว้ป่ะพี่ต้อม
<laughs> กูหันหัวกลับเลย แหจิ๋วนะครับ ดึงทันไหมเนี่ย ดึงทันไหม
ใช้แหจิ๋วยิงอย่างเดียวเลย
นี่ครับ
จิ๋วยิง
แหจิ๋วนะครับ
ตัวใหญ่นะ5 นิ้ว ไม่ปลายังอ่อน
เราคัดเอานะครับตัวเล็กเราก็ไม่เอา
เขาเรียกว่าปล่อย
นี่ครับ ตัวเล็กเราไม่เอาครับปล่อย
เหรอ
แหจิ๋วเราทำงานนะครับผม นี่ครับ
ไอ้สวย เรื่องตัวเล็กก็ปล่อยครับ
นี่ครับ
มันมีตลอดเลยเหรอ
แหจิ๋วนะครับผม
เดี๋ยวทำงาน
โอปลาอ้วนนะครับ
ครับปลาเนื้อแน่น <laughs> กินใหญ่เลย
เราคัดไซส์5 นิ้วขึ้นครับตัวเล็กแบบนี้เราปล่อย
ต้องเปิดคลิปอยู่ป่ะ
ไม่เห็นตัวปลาเลย
จิ๋วแค่จิ๋ว
ตัวใหญ่ครับ
โดนเหรอ
โดน
เมื่อกี้มองไม่เห็นว่ะตัวแดงเลยครับท่านผู้ชมตัวใหญ่ โอ้ย
สงสัยอยากจะแวนจะขึ้นรถด้วย
เดี๋ยวขึ้นรถแล้ว ขึ้นได้เลย
นี่ครับ
นี่เดี๋ยวดู
ดึงเลยครับ <laughs>
วันไกล โอ้ได้ด้วยเหรอ
เออได้ด้วย
เมื่อกี้เหมือนไม่ได้นะ
เออนี่ครับ
หวานไกลหวยครับตอนนี้ ขอทับเข้าก่อนครับ
ของใคร
ต้องถ่ายก่อนนะ
เปิด ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กก็ปล่อย
นี่มีเรื่องว่า ได้ไหม ทำไมไงเป็นกันนะ
มันมีตัวเดียวนั่นแหละที่มันติดตั้งนานแล้วเปิด
มาได้เหรอโอ้ตัวใหญ่งั้นเลยว่ะ วันนี้อากาศดีไม่ร้อนด้วย
นะโอนเต็มตีนเลย ปลามันเยอะหวานยาก
นี่
เออของนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
สามแยก นั่นต่อป่ะ ลงนี่นะ
ไป
ตรงหน้าเดินไปดิ
ไปเถอะ
เดินไปดิเนี่ยข้างหน้านี่
เขาดักไอ้โง่ไป
ตรงนั้นนะเดินไปดิ
เอาเหรอเอางี้ก็ได้ครับ
ไป
แฮนด์จู
เดี๋ยวจิ๋วหวานได้อยู่แล้ว แกจิ๋วเหมาะกับช่องแคบๆก็พอดีนะ
โอ้โห
นั่นไงนั่นไง นั่นไง อยู่ป่ะ
อยู่ในสองตัวเลยครับ สไลเดอร์ครับ
ทำสไลเดอร์แล้วหนึ่งที สองตัว
สองตัวใหญ่ครับ
สองตัว เฮ้ยตัวใหญ่ด้วยนะ อู้ของนี่ปลาเยอะกว่าน้องชม
นี่ครับ
โอ้โห
แหจูนะครับผม
ในกระดี่ด้วย ไปสวยเก็บ โยนยังไง
ปลาลื่นครับ
ปลามันลื่น
ไป
จานเตี้ยว
นั่นเที่ยว มันจะปลาก็ดี
อุ้ยตัวเลือดเลยนะพี่ทอม
ไหนวะ เอาเลย อาจารย์เที่ยว
จานเตี้ยว โห6 นิ้ว
ตัวใหญ่ 5 นิ้ว
ใช้ 4-5 นิ้วที่เราเอา
อ่ะ
โอ้โห แดงจัดเลย
กูมองไม่เห็นปลาวะตอนขึ้นมา
ดู ทำไม่ทำ เห็นไหม
เดี๋ยว
ผมไม่ดูโอ้
เอายายเปิดเลย
ยายไป
จ้าขอบคุณมากลูก
เดี๋ยวเปิดเลย
มาอีก
โอ้ทำไมไม่เอาไปลูก
เอาให้ยายหมดเลยเพราะว่าผม
ยายหมดเลย
ขอบคุณมาก
ไม่มีน้ำแข็งในช่วงนี้
ตกตรงนี้เหรอยาย
เออตกมาเรื่อยๆลูก
ยายกลับบ้านเลยพอ
กลับบ้านเลยฝนตกแล้ว
ยายเอาไปขายป่ะเนี่ย
ปลาเอาไปกินลูก
โอเคพอ
ขายก็ได้ไม่เอา
เออ
อ่ะ
โอ้หวานสนุกแล้วอย่างเงี้ย
เอาให้หมด เอาให้หมดยาย
เอามาตองไปด้วย
โอเค
โอ้ขอบคุณมากครับขอให้โชคดีนะ
นี่เราก็ ยายก็ตกปลาทั้งวัน
เออ
ฝนก็ตกด้วยไม่อยากให้ยายตากฝนเนี่ยเดี๋ยวป่วย
เดี๋ยวไปหาร่ม
ยายกลับบ้านเลยนะ
กลับบ้านได้เลยเอาไปแล้ว
ไปละ
จ้าขอบคุณมากลูก
จ้า
ตากฝนไม่ดีไม่สบายใหญ่แล้วครับ
ก็ฝนก็ตกนะครับก็พอดีเห็นยายตกปลาไม่ค่อยได้นะครับก็เลยให้ปลายายไปหมดเลยนะครับ
นี่ละ เรา เอาเมื่อไหร่ก็ได้ครับปลา
เดี๋ยวเราหาใหม่ เพราะฝนตกแล้วเนี่ยฝนตกจริงๆท่านผู้ชม เนี่ยนะกล้องเปียกก็ขออภัยนะ
ครับฝนตกแล้วนะครับผม ไม่อยากให้ยายนั่งตากฝน ต่อก็เยอะนะครับ
วันนี้เราก็อิ่มอกอิ่มใจแล้ว ให้ปลายาย
ดูนะครับโอ้โหตอทั้งนั้นเลยครับผม
ต่อเต็มเลยตรงนี้
ไม่เป็นไรเราก็ถ่ายคลิปเมื่อกี้ถ่ายคลิปไปเยอะแล้วครับ
เนี่ย
ไม่น่าหวาน
มาหน้าว่ะ
น่าหวานไหมล่ะ
ลองเนี่ยลองเนี่ยเอาเงี้ยเนี่ยเงี้ย
เอาปะล่ะ ตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
เนี่ยขึ้นอยู่ไหนครับ
ปลาก็ดี
เราหว่านใหม่ครับนับหนึ่งใหม่
เรานับหนึ่งใหม่นะ
นับหนึ่งใหม่ นับหนึ่งใหม่ครับ
โอ้โห
นี่ครับ
ถ้ายายอยู่นะถ้ายายแน่นอน
ขยะอีก ตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็กมากเลยครับ
เล็กปล่อยครับท่านผู้ชม
ก็ยายเมื่อกี้เหมือนที่ยายได้ครับยายได้ตัวเล็กขนาดนี้
ยาย เอาหมด
ยายหมด นี่ครับเราก็ปล่อย เบิร์ดบอกว่าหวานเลยครับลูกปลาทั้งนั้นเลยครับผม
ดูปลาครับ
อนาคตตัวใหญ่ ถ้า
ไปได้ไปหน่อยไปหน่อย จากเมื่อกี้คลองก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับพี่ทอมก็จะใช้5 ศอกนะครับ เมื่อกี้พี่ทอมใช้แหจิ๋วว่านนะครับ
จู ประสบความสำเร็จ
ก็ที่เหลือก็ที่ปลาที่ได้เมื่อกี้ก็ให้ยายหมดแล้วนะครับก็เกือบ2 โล3 โลได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
3 โลได้ไหมถึงดิ
ได้ถึง3 โล
3 โล ก็นี่ก็เราก็เริ่มนับหนึ่งใหม่ <laughs> อีกรอบหนึ่ง
นี่ครับ
ก็ตัวเราเองก็กินปลาก็เบื่อนะครับท่านผู้ชม <laughs> บางทีก็เจอใครลำบากก็แจกบ้างนะครับก็บางทีก็ไม่ได้ถ่ายคลิป <laughs> เพราะแบตมันหมด
เมื่อกี้อายุเยอะมากครับ 77 ปี
โอ้ 77 ปียังมันนั่งตกปลาอยู่นะครับ <laughs> ฝนก็ตก ก็เลยให้ปลายายไปหมดเลยนะครับก็เดี๋ยวเราก็นับหนึ่งใหม่เหมือนเดิม ตอนนี้เราจะใช้5 ศอกหวานนะครับ ตองก็จะใช้5 ศอกหวานแล้วนี่ โอเค อุ้ย
โลนะครับ5 ศอกนะครับผม ได้ผลนะครับผม
5 ศอกตัวแรก สวยสวย มาแล้วใช่ไหมตามแต้มที่หนึ่ง
แต้ม
แล้วตัวเล็ก
เติม
ถ้าตัวเล็กเราก็จะปล่อยนะครับท่านผู้ชมตัวนี้ก็ใช้5 นิ้วนะครับ5 นิ้วเราเอานะครับ เดี๋ยวไปทำจับโชว์หน่อยนะ
ปลาง่ายนะครับ ขยะก็ปลดง่าย เราเก็บปลาก่อนแล้วกันอ้วนด้วยครับ
ดู
ถุง นี่ครับ ถุงมือก็ไม่ได้ใส่นะครับผม เดี๋ยวจะหว่านอีกรอบหนึ่ง ตัวเล็กก็ปล่อย
ปล่อยไป
ทำไมฝั่งนี้น้ำแดง
น้ำปนทรายปะ
น้ำลดน้ำแห้ง น้ำตื้นมาก
ดินบนทรายตรงนี้ น้ำสะอาดอยู่ถ้าดินบนทราย ไม่ขี้โคลนเละเทะแบบนี้ ฉากสวยดีพี่ครับ โอ้สวยอันนี้ครับ อันนี้กลมบล็อกเลย
ขอได้ปลาหน่อยเถอะ ตื้นแค่นี้
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ที่อะไรวะ
ปลาของเองที่เองบอกอะ ปลาลากของ
ตรงไหน
เดินหวานเลย ปลาเยอะจริง
อุ้ย ช็อกเกอร์ เฮียตัวโคตรใหญ่
ช่วยปนหน่อยดิ
เฮีย โอ้ช็อกเกอร์2ตัวครับท่านผู้ชมปลากระดิ่งกระดิ่งนาง เรียนตัวใหญ่ แต่ช็อกเกอร์ใหญ่มาก เราจะปล่อยมันจะเล่นบนบกนะครับ
เออ ไอ้เหี้ยมาไม่ถึง
ได้เว้ย <laughs> มาจริงวะ
โอ้ ยนึกว่าไม่ได้แต่แล้วเมื่อกี้เห็นว่าไปฝูง
นั่งตกทำไมเสียเวลา
ได้เว้ย
สองตัวโอเคอยู่
ได้อยู่ เมื่อกี้เห็นมันเป็นฝูงทำไมได้สองตัววะ ไปผมสองตัว
เฮ้ยมีสองตัวดิสามดิครับ
ไปอ้วน
โอ้ตับเลย
อ้วนตับเลย
เอาเฮ้ย เลย
เฮ้ย
โอ้โหเลย
เย้
กูโยนยังไงวะเนี่ย แต่ละครั้ง ไม่ตรงร่องเลยกู
อะไรวะอะไรวะ
มาดิ
ลองนะ
ผมว่าเหยื่อไม่ต้องใช้เหรอป้า
แต่ว่าผมเขาเห็นใช้เหยื่อด้วยนะ
อ๋อ อ๋อลูกปลาเหรอ
อ๋อ
อ๋อโอเค
ไปขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่ครับทางสะพานเราจะ โอ้โหโอ้โห
รีบเลยจัดกูหล่น
เหี้ยเบอร์เดี๋ยวเลย
ผมก็120แล้วนะรถนี่รถนี่รถ
เอานะ
ทำหวานแบบไทยครับ เออได้
หนักดีลงไวมากเลย ลูกลงไวเกิน
ไวจัดเลยล่ะ
ไวแบบว่า สุดไวอ่ะ
ปุ๊บอุ้ยได้เว้ย
ไวแบบสุดๆอ่ะ
ลงแบบได้เลยใบไม้ไหม
ปลา
ปลาเหรอ
ตัวใหญ่
นึกว่าใบไม้ <laughs> เหมือนใบไม้เลยวะ ตาลายแล้วกู
ลงไวอ่ะ
5 นิ้ว
ปลาแบบปลาไม่ได้เล่นหันหนีเลยอ่ะ
ครอบเลย
มันรวบมันลงปุ๊บเราดึงเลยรวบเลย
ครอบเลยแหละมันครอบเลยแหละ
เออแล้วลูกตะกั่วมันหนักอ่ะ เวิร์ดเอา
เออ
โอ้หนักแท้จริงบอกแล้วไปได้
โอ้โหแรงเยอะจริงๆ
แรงเยอะ กล่องก็ยังไม่ได้เปิดเลย ตัวแรกมาแล้ว
ตัวแรกของ9 ศอก <laughs> ลำพังตะลุยมาหลายที่แล้ว
ขายอะไรอ่ะ ขายอะไรอ่ะ ขายอะไร เบิร์ดน้องเก็บ
ขนมจีบครับ ดูครับท่านผู้ชมโอ้โหพี่ทอมได้ปลาเต็มเลย100 ตัวเลยครับ ปลาคาบของ โอ้โหสวยงาม
นี่ครับ
เยอะจริง
โอ้โห
เยอะจริง
เหี้ยแต่แม่เลย
เยอะจริงเยอะจริง
ปล่อยครับ นี่ครับ
เยอะจริง เอาไหมล่ะ
แมวครับ เราปล่อยง่ายครับผม
มันปล่อยง่ายเป็น100 ตัว ปากเดียวเป็น100 ตัว บ่อยครับอันนี้เราไม่เอาไปครับ ก็ผมก็จะขอสรุปคลิปผลงานวันนี้นะที่ทำใช้แหจิ๋วหว่านนะครับ ก็ตรง
แหจิ๋วกับ5 ศอก
มีแหจิ๋วแล้วก็5 ศอกนะครับ ก็จะเป็นคลองต่อจากคลองลากค้อนใช่ไหมมาถึงคลองไหนวะ
ของถนน
คลองเจ๊ก เนาะ ก็พอดีเจอยาย <laughs> เขาตกปลากลางสายฝนนะครับ ก็ได้ปลาแค่ 4-5 ตัวครับตัวเล็กๆก็เลย ยกปลาให้ยายหมดเลย <laughs> ที่หว่านมาตั้งแต่ตอนเช้านะครับ ช่วงเช้า ก็เป็นอันนี้ก็เป็นช่วงบ่ายก็ได้ไม่เยอะนะครับ
พอกินครับผม เราไม่ส่วนมากเราก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ เราก็จะให้แจกคนข้างบ้านเขา
แจก
ส่วนมากก็แจก
<laughs> โอเคครับ
ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า
ก็สำหรับใครที่สนใจแหฝรั่งนะครับ มีลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ สามารถคลิกเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ มีทั้ง Lazada และ Shopee นะครับ สนใจตัวไหน หรือจะสอบถามอะไรก็ ทักมาได้ในเพจนะครับ ก็ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ